นำถามมาลง วางของได้สูง
เอ้
เอ้ย
ยโอ้โห
สูงไหมดูพ่อดูว่าหนูกระโดดสูงแค่ไหน พ่อดูว่าหนูกระโดดสูงแค่ไหน
ล้ม
โอ้โห สูงมากเลย สูงจนปากแทบคาบของเล่นเลยเมื่อกี้ ตอนหล่นลงมา
ยอหยี ชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ย
ทอมันโท
หอบมนโทหน้าขาว มนโทหน้าขาว ภรรยา
อ้าว
รัก
นางมณโฑ
ทางมนโท
งาม
งามมนโทหน้าขาว
อืมนางมณโฑงามตา
งามมนโทน้ำตา
ภรรยา
ภรรยา
ยักษ์
รักสีพุทธกรรมสา
ทศ ทศกัณฐ์ไม่ใช่พุทธกัณฐ์
มี
ทศกัณฐ์
จู้
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์จูจี้จิง เอ้ย